ตอนที่ 998 ความเกลียดของเหยาซีเชว่า 1 พริบตานั้นท้องฟ้าเหนือดินแดนวิญญาณปีศาจเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้น วังวนพายุหลายชั้นปรากฏขึ้นกลางอากาศราวกับกำลังจะฉีกกระชากสวงสวรรค์ออกมา การเปลี่ยนแปลงฉับพลันนี้ทำให้ประชากรที่อาศัยอยู่ในดินแดนวิญญาณปีศาจถึงกับตื่นตระหนก และทุกคนมองขึ้นไปบนท้องฟ้า วังวนพายุแพร่กระจายออกมาในท้องฟ้าจนกระทั่งปกคลุมเกือบทั้งดินแดน มันหมุนอย่างรวดเร็วพร้อมกับตกลงมาจากสวรรค์ณทางห้วยลึกของแคว้นปีศาจพฤกษาพื้นที่แห่งนี้อยู่ห่างไกลมากข้างในมีหุบเขาเต็มไปด้วยต้นมอส พื้นที่ชื้นแฉะและในยามเช้าตรู่จะปกคลุมไปด้วยหมอกหนาแน่นตามปกติณขณะนี้หมอกเจือจางยังเหลืออยู่แต่ก็ค่อยๆหายไปใต้แสงอาทิตย์ ขณะที่สายหมอกค่อยๆหายไปแอ่งน้ำด้านล่างก็ปรากฏขึ้นให้เห็นแอ่งน้ำนี้เป็นเหมือนผิวกระจก ไม่มีระลอกคลื่นเลย ทว่าเมื่อวังวนพายุปรากฏระลอกคลื่นก็ปรากฏขึ้นในแอ่งน้ำนี้ มีบางอย่างค่อยๆโผล่ออกมาจากใจกลางระลอกคลื่น คราแรกมันบอกไม่ได้ว่าคืออะไรแต่ยิ่งมันชัดเจนขึ้นก็จะบอกได้ว่ามันคือใบหน้าคน มันคือใบหน้าปีศาจร้ายความหล่อเหลานั่นไม่ใช่สิ่งที่ผู้คนจะมีโดยเฉพาะแสงสีดำจากดวงตา เขามองไปบนท้องฟ้าเงียบๆและเผยรอยยิ้มชั่วร้าย ในที่สุดเจ้าก็มาข้ารอคอยมานานก็เพื่อวันนี้ ขณะนั้นห่างออกไปอีกด้านหนึ่งของดินแดนวิญญาณปีศาจบนพื้นหญ้าเขียวชอุ่ม มีดอกไม้หลายอย่างบนพื้นที่ราบแห่งนี้ผู้คนสามารถได้กลิ่นหอมหวนของต้นหญ้าก่อนจะเข้าใกล้เสียอีก กลิ่นหอมเจือจางแต่มีผลลัพธ์ประหลาดมาก เมื่อมีคนจากดินแดนวิญญาณปีศาจได้กลิ่น พวกเขาจะรู้สึกผ่อนคลายจึงทำให้หลายเผ่าปรากฏขึ้นที่ราบนี่หลายครั้ง เผ่าหลอมวิญญาณขยายมาถึงที่นี่เช่นเดียวกันแต่น่าประหลาดที่ธงวิญญาณจะสูญเสียพลังอำนาจของมันที่นี่ทันทีราวกับดวงวิญญาณไม่กล้าโผล่ออกมา หากถูกบังคับให้ออกมาจะสูญสลายไปทีละดวงอย่างรวดเร็ว ซึ่งทำให้เผ่าหลอมวิญญาณล้มเลิกพื้นที่แห่งนี้ หากมองจากเบื้องบนจะพบว่าพื้นหญ้าแห่งนี้ธรรมดามากแต่หากมีผู้เชี่ยวชาญด้านกฎเกณฑ์ได้เห็น ศีรษะคงเต็มไปด้วยเหงื่อเย็นเฉียบ เนื่องจากที่นี่เต็มไปด้วยกฎเกณฑ์ขนาดใหญ่มากมายและไม่รู้จัก หากกระตุ้นขึ้นมามันถึงกับมีพลังทำลายโลกได้ทีเดียว ไม่มีใครรู้ว่ามีค่ายกลเคลื่อนย้ายโบราณอยู่ใต้พื้นหญ้าแห่งนี้ หากตามเบาะแสดั้งเดิมของมันคงต้องกลับไปก่อนดินแดนสวรรค์จะล่มสลาย ค่ายกลแดนสวรรค์ การผ่านค่ายกลนี้จะต้องมีกรรมวิธีพิเศษและป้ายสิทธิ์ถึงจะเข้าไป1 ใน 5ถ้ำเทพได้4 ใน 5ถ้ำของดินแดนวิญญาณปีศาจถูกค้นพบแล้ว ส่วนถ้ำที่5ไม่มีใครรู้ว่าอยู่ที่ไหน มีเพียงการเปิดพื้นที่ด้านในของ4ถ้ำก่อนหน้าถึงจะทำให้ถ้ำที่5เปิดขึ้น ถ้ำเทพที่เชื่อมต่อเข้ากับค่ายกลเคลื่อนย้ายแห่งนี้มันเต็มไปด้วยพลังปราณสวรรค์ข้างในไม่มีสิ่งใดธรรมดา อย่างไรก็ตามแม้มันจะรู้สึกเหมือนแดนสวรรค์มันก็ดูว่างเปล่า เพียงแค่ยืนอยู่ที่นี่คงจะหนาวเหน็บและโดดเดี่ยว ถ้ำเทพแห่งนี้มีรูปทรงซิกแซกและเต็มไปด้วยอารามชายหนุ่มผู้หนึ่งกำลังนั่งอยู่ข้างในเจดีย์สูงตระหง่าน เขาหล่อเหลาและปลดปล่อยกลิ่นไอเทพกำลังถือม้วนคัมภีร์ไม้ไผ่ ถ้วยชาวางบนโต๊ะข้างๆกันความร้อนจากน้ำชาเปลี่ยนเป็นดอกไม้ในอากาศก่อนจะสูญสลายไป ชายผู้นี้ดื่มถ้วยชาเป็นครั้งราวสีหน้าเยือกเย็นยิ่ง ทว่าในขณะที่วังวนพายุปรากฏขึ้นเขาวางม้วนคัมภีร์ลงและมองออกไปไกล ราวกับสายตาสามารถเจาะทะลุและเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นข้างนอก พวกเขามาแล้วคนที่พูดขึ้นไม่ใช่เขาแต่เป็นหญิงสาวที่เดินอยู่ข้างใน นางสวยดงงามแต่ก็ผอมเล็กน้อยใบหน้ารูปไข่ดวงตาเรียวงามหน้าหลงไหลสวมชุดราตรีสีฟ้าอ่อน กางเกงสีขาวปักสีฟ้าเอาไว้มองไกลๆแล้วนางมีเรียวขาที่สละสลวย แม้จะดูอ่อนแอแต่ก็ทำให้นางน่ารักขึ้นเป็นกอง ชายคนนั้นยิ้มออกมาพลางมองหญิงสาวอย่างละเมียดละไมเรารอมานานแล้วข้าหวังว่าครั้งนี้เราจะสำเร็จ นางนั่งลงด้านข้างพร้อมกับมองชายที่เอ่ยก่อนหน้าและหัวเราะ ระวังแผนมานานตราบใดที่เราระมัดระวัง ข้าเชื่อว่าจะไม่มีอุบัติเหตุเกิดขึ้น ทั้งสองยิ้มให้กันความรู้สึกของคู่รักเต็มไปทั่วหัวใจพร้อมกับความอบอุ่น ทำให้กระทั่งถ้ำแห่งนี้จะไม่รู้สึกหนาวเย็นอีกราวกับความอบอุ่นแพร่กระจายออกมา เซียนคู่รักเป็นคู่ที่ไม่เคยออกมาจากถ้ำเลยหลังจากเข้ามาหวังเว่ยและฮู่จวน เขาเป็นอย่างไรบ้างหวังเว่ยหยิบคัมภีร์ไม้ไผ่ขึ้นมา เขาหล่อเหลาและไม่ดูแก่ไปเลยราวกับเป็นชายหนุ่มจริงๆทว่าความภูมิใจที่ซ่อนไว้ส่วนลึกได้เผยความรุ่งโรจน์ที่เขามีมาเมื่อหลายพันหลายหมื่นปีก่อน ฮู่จวนหัวเราะและเอ่ยเสียงอ่อนโยนวิญญาณกระบี่นี้หนักแน่นมาก เขาบรรลุวิถีวิญญาณอมตะที่จะให้เขาถึงขั้น8แล้วและกำลังจะเข้าสู่ขั้น9หากไม่มีอะไรเกิดขึ้นเขาน่าจะทะลวงผ่านได้อีกไม่นาน หวังเว่ยเต็มไปด้วยดวงตาชื่นชมพลางพยักหน้าเป็นแบบนั้นหรือเช่นนั้นข้าก็ไม่ได้ช่วยเขาอย่างเปล่า ประโยชน์พอพูดขึ้นเขาก็เยือกเย็นเล็กน้อยและส่ายศีรษะแต่ข้ายังสงสัยชิงซัวไม่ตายใช่ไหม ไม่เช่นนั้นนางคืนรูปกระบี่สวรรค์และทำให้เขากลายเป็นวิญญาณกระบี่ได้อย่างไร โชคร้ายที่เขาไม่ยอมพูดคุยและข้าไม่อยากทำให้ความรู้สึกของชิงซวงจึงไม่ได้ค้นความทรงจำเขา ฮู่จวนเอ่ยเสียงอ่อนบางทีน้องสาวชิงซวงยังมีชีวิตรอด ตอนที่วังวนพายุปรากฏขึ้นแอ่งน้ำในหุบเขาและคู่รักเซียนเทพเมคาไม่ใช่กลุ่มเดียวที่ตอบสนอง มีการเปลี่ยนแปลงขนาดใหญ่เกิดขึ้นภายใต้ตำหนักของแคว้นปีศาจวายุด้วย ที่นี่คือดินแดนศักดิ์สิทธิ์ของแคว้นปีศาจวายุ มีถ้ำขยายตัวออกไปมากมายคล้ายรังผึ้งอยู่ใต้พื้นดินโดยมีเมืองหลวงของแคว้นปีศาจวายุเป็นใจกลาง ทุกถ้ำมีอุโมงค์ที่เชื่อมเข้าด้วยกัน ท้ายที่สุดทั้งหมดนี้ก็นำทางไปสู่ถ้ำใหญ่แห่งหนึ่งใต้ตำหนักกษัตริย์ ถ้ำแห่งนี้เต็มไปด้วยโครงกระดูกสีม่วงดำและส่งกลิ่นอายแห่งความตายออกมา เมื่อกลิ่นอายแห่งความตายปรากฏขึ้นมันจะถูกอุโมงค์ที่เชื่อมกับถ้ำดูดออกไป กลิ่นอายทั้งหมดในถ้ำมากมายลอดผ่านแคว้นปีศาจวายุนำทางไปสู่ถ้ำใต้ตำหนักกษัตริย์ ถ้ำแห่งนี้ใหญ่มากอย่างน้อยก็กว้างหมื่นฟุตใจกลางถ้ำคือเสาสูงตระหง่านมีสตรีนางหนึ่งนั่งอยู่บนยอดเสา รูปลักษณ์นางหน้าหวาดกลัวยิ่งบนใบหน้ามีบาดแผลนับไม่ถ้วน เพียงแค่ชำเลืองก็นับไม่ได้แล้วว่ามีกี่แผล แม้บาดแผลพวกนี้จะสมานตัวแต่ตอนที่นางฝึกฝนจะมีโลหิตวิ่งไหลเข้าไปจนมันแดงระเรื่อ ราวกับมีตะขาบนับร้อยพันกำลังข่วนอยู่บนใบหน้า ไม่เพียงแค่ใบหน้าเท่านั้นแม้แต่แขนขาก็ยังมีรอยแผลน่าเกลียดพวกนี้ ใต้เสาที่นั่งกำลังนั่งอยู่มีทะเลกลิ่นอายแห่งความตาย กลิ่นอายบางส่วนลอยขึ้นมารอบตัวนางและเข้าสู่รอยแผลเป็น ทุกครั้งที่เกิดเรื่องนี้ขึ้น ร่างกายนางจะสั่นเทาราวกับกำลังเผชิญความเจ็บปวดมิอาจทนไหวแต่นางก็กัดฟันและอดทนอยู่ตลอดเวลา หวังหลินข้าเหยาซีเชว่าต้องอดทนต่อความเจ็บปวดทั้งหมดนี้ก็เพราะเจ้า ข้าเกลียดที่ข้าไม่สามารถกินเลือดเนื้อเจ้าเพื่อแก้แค้นให้ท่านพ่อได้ตราบใดที่ข้าสามารถสังหารเจ้าได้ ความเจ็บปวดนี้จะนับเป็นสิ่งใดได้หากข้าสามารถสังหารเจ้าได้รูปลักษณ์ข้าจะนับเป็นสิ่งใด ดวงตานางเต็มไปด้วยความเครียดแค้นมหาศาล ยามที่นางตื่นขึ้นมาในดินแดนวิญญาณปีศาจนางไม่เคยลืมเลือนความรู้สึกไร้ประโยชน์ตอนที่พ่อเจอกับวิกฤตจากนั้นนางก็รู้สึกเจ็บปวดในใจทำให้นางรู้ผ่านการเชื่อมต่อทางสายเลือดว่าพ่อนางไม่รอดชีวิตณตอนนั้นความเกลียดที่มีต่อหวังหลินพุ่งพรวดทับทวี การแก้แค้นได้นางต้องล้มเลิกทุกสิ่งอย่าง นางรู้ว่าการจะเพิ่มระดับบ่มเพาะของตัวเองได้จำเป็นต้องได้รับการช่วยเหลือจากปีศาจโบราณที่นี่ นางทำงานอย่างหนักพบเจอความยากลำบากและความอัปยศที่เหมือนฝันร้าย ท้ายที่สุดนางก็ได้การยอมรับจากปีศาจโบราณแห่งแคว้นปีศาจวายุนางเข้ามาที่นี่และเริ่มการสืบทอด นางไม่เคยลืมเลือนวินาทีที่รับการสืบทอดของปีศาจวายุเสียงชั่วร้ายนั่งดังก้องในใจนาง ข้าสามารถมอบความแข็งแกร่งให้เจ้าได้เพียงพอที่จะให้เจ้าแก้แค้น อย่างไรเสียราคาของมันคือเมื่อเจ้ากลายเป็นร่างกายข้าสัมผัสวิญญาณและดวงวิญญาณเจ้าถูกลบล้าง ข้าต้องการตราบใดที่ข้าสามารถแก้แค้นได้ เหยาซีเชว่าสูดหายใจลึกและเริ่มดูดซับกลิ่นอายแห่งความตายมันเจ็บปวดแสนสาหัสจนนางแทบอยากตาย ขณะที่ดูดซับมันนางยกแขนขวาซึ่งกลายเป็นสีฟ้าล้วน เล็บมือแววเย็นเยือกหลังจากสูดหายใจลึกนางก็ตัดเปิดแผลบนแขนซ้าย ความเจ็บปวดรุนแรงออกมาจากแขนทำให้ร่างกายนางต้องสั่นเทา แต่สีหน้าไม่แยแสราวกับคุ้นเคยกับความเจ็บปวดมานานณเวลานี้กลิ่นอายแห่งความตายจำนวนมากเข้าสู่แผลที่เปิดขึ้น กลิ่นอายแห่งความตายไร้ที่สิ้นสุดเข้าไปในแผลอย่างต่อเนื่องจนกระทั่งมันค่อยๆสมานตัวกลายเป็นแผลเป็น หวังหลินข้าจะไม่ยอมปล่อยเจ้าไปแน่นอนเสียงร้องจากวิญญาณดุจพายุโหมกระหน่ำเต็มไปผืนสวรรค์ ตอนที่999ความเกลียดของเหยาซีเชว่า 2ณขณะนี้หวังหลินเดินออกมาจากวังวนกลางท้องฟ้าพลันมองแคว้นปีศาจวายุตรงหน้าด้วยความคิดสั่นเทา เขารู้สึกถึงความเครียดแค้นมหาศาลส่งตรงเข้ามาหาอย่างเลือนลาง เป็นความรู้สึกเพียงชั่วครู่เดียวก่อนที่มันจะหายวับไปราวกับไม่เคยมีมาก่อน ด้านหลังเขามีซือถูหนานและพรรคพวกเพิ่งปรากฏตัวลอยอยู่กลางอากาศและมองลงด้านล่าง นอกจากเจ้าสายลมหวนแล้วสำหรับคนอื่นนี่เป็นครั้งแรกที่พวกเขามาที่นี่ แม้สามพี่น้องเฉินจะอยู่ในแคว้นระดับ7ก่อนหน้านี้พวกเขาก็ไม่ได้สนใจดินแดนวิญญาณปีศาจ เมื่อมาถึงก็อดไม่ได้ที่จะมองไปรอบๆหลังจากกลับมายังสถานที่อันคุ้นเคยหวังหลินรู้สึกเศร้าใจความคิดแรกไม่ได้จะไปหาถ้ำเทพ แต่เพื่อตรวจสอบเผ่าหลอมวิญญาณตอนนั้นเขาต้องรีบหลบหนีพอมาคิดถึงตอนนี้จึงรู้สึกเสียใจ เผ่าหลอมวิญญาณถูกสร้างขึ้นเพื่อเติมเต็มความต้องการสุดท้ายของอาจารย์ตุ้นเทียน สงสัยว่ามันยังอยู่ดีหรือไม่ทั้งยังฉือซานด้วยหวังหลินไม่ลืมฉือซานผู้ซื่อสัตย์ที่ติดตามเขา ในชีวิตเขาพบเจอคนที่ซื่อสัตย์เพียงคนเดียวเท่านั้นคือฉือซานพอคิดถึงฉือซาน อีกคนหนึ่งก็ปรากฏในความคิด หัวเป่า ความภักดีของฉือซานและการทรยศของหัวเป่ากลายเป็นสองขั้วที่สลักไว้ในใจหวังหลิน หวังหลินไม่อาจลืมเลือนตอนที่เขาเข็นฆ่าสังหารเข้าไปในกองทัพของเมืองแม่ทัพปีศาจ ที่มีทหารมากกว่าแสนคนเพื่อช่วยสองคนนั้น ตอนนั้นเขาไม่รู้ว่าหัวเป่าทรยศเขาไปแล้วแต่ถึงแม้จะเป็นเช่นนั้นหวังหลินก็ยังทำอยู่ดี หวังหลินไม่ลืมว่าพูดอะไรไปในวันนี้ขณะที่มองท้องฟ้าราวกับพยายามยืนยันเต๋าของตนเอง มีหลายสิ่งในโลกนี้ที่มีความหมายและบางส่วนก็ไม่มีความหมาย เหล่าเซียนค้นหาความเป็นอมตะและหลบหนีจากโชคชะตาโดยปกติจะหลีกเลี่ยงภัยพิบัติและต้อนรับสวรรค์ ชื้อซานและหัวเป่าไม่มีความสัมพันธ์อันใดกับข้าข้าสู้กับแม่ทัพปีศาจนั่นหมายความว่าข้าสู้กับแคว้นปีศาจ ไม่คู่ควรให้คนพวกนั้นสนใจแต่ผลประโยชน์ข้าไม่ใช่สุภาพบุรุษหรืออันธพาล ข้าไม่ใช่คนจริงใจหรือหลอกลวงเพียงแต่มีบางอย่างในโลกนี้ที่ข้าต้องทำอย่างไรก็ตามข้าหวังหลินเดินภายในโลกนี้ไม่ได้เพื่อตามทางเต๋าแห่งสวรรค์ข้าพยายามไม่ให้ตัวเองเสียใจ จากมุมมองนี้ข้าไม่เหมาะที่จะเป็นเซียน แต่มีบางอย่างที่ข้าต้องทำหากข้าไม่ช่วยฉือซานเช่นนั้นข้ากำลังค้นหาเต๋าไปเพื่ออะไร หวังหลินถอนหายใจพลางมองโลกอันคุ้นเคย เขาตบกระเป๋านำเข็มทิศขนาดเท่าฝ่ามือออกมา มันคือของที่จำเป็นในการเข้าไปในถ้ำที่สี่ หลังจากส่งของสิ่งนี้ให้ซือถูหนานและอธิบายรายละเอียดเพื่อปลดปล่อยกฎเกณฑ์บางอย่าง ซือถูหนานก็มองหวังหลินเขาเข้าใจหวังหลินพอจนรู้ว่าหวังหลินกำลังจะไปพบสหายเก่า ซึ่งทำให้เขาไม่อยากเสียเวลาอันใดด้วยระดับบ่มเพาะของเขาเจ้าสายลมหวนสตรีชุดเงิน สามพี่น้องเฉินและหัวโตการทำลายกฎเกณฑ์พวกนั้นคงไม่ใช่เรื่องยาก สิ่งที่ยากจริงๆคงจะอยู่ที่กฎเกณฑ์สุดท้าย ซื่อถูหนานเปิดทางตามวิธีของหวังหลินพวกเขาหายตัวไปและเข้าสู่ถ้ำเทพเพื่อเริ่มการทำลายกฎเกณฑ์ ข้างในถ้ำเทพมีกฎเกณฑ์อยู่นับไม่ถ้วน มีเพียงการทำลายทั้งหมดเท่านั้นจึงจะเข้าสู่แกนกลางได้และนั่นคือเป้าหมาย ไม่เหมือนเทียนหยุนและหลิงเทียนโฮที่ทำลายกฎเกณฑ์ทั้งหมดนั้นไปแล้ว กระบวนการของหวังหลินจึงขาดแคลนอยู่บ้าง ยิ่งไปกว่านั้นหวังหลินยังมีป้ายสิทธิ์เข้าถ้ำอยู่ในมือ ตราบใดที่เขาอยู่ในดินแดนวิญญาณปีศาจเขาก็สามารถเข้าสู่ถ้ำเทพได้เวลาไหนก็ได้ ด้วยระดับบ่มเพาะในปัจจุบัน เขาเพียงแค่ต้องเปลี่ยนอะไรเล็กน้อยกับป้ายสิทธิ์เพื่อให้ซือถูหนานและพรรคพวกไม่โดนวิญญาณถ้ำโจมตี หลังจากแก้ไขปัญหานี้หวังหลินขบคิดเล็กน้อยจากนั้นค่อยๆแพร่กระจายสัมผัสวิญญาณออกมา ด้วยระดับบ่มเพาะขั้นส่องสวรรค์เขาสามารถปกคลุมทั้งดินแดนวิญญาณปีศาจได้ง่ายๆขณะที่หวังหลินแพร่กระจายสัมผัสวินเขาที่อยู่ในรูปปั้นหินสีดำซึ่งกำลังถูกเผาหลอม วิญญาณสักการะพลันปลดปล่อยแสงสีดำ แสงสีดำนี้เต็มไปด้วยความหนาวเหน็บเยือกเย็นและมีพลังลึกลับพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้า พอจับกับสัมผัสวิญญาณหวังหลินก็ผสานเข้าด้วยกัน แสงสีดำจากรูปปั้นค่อยๆรุนแรงขึ้นจนกระทั่งปกคลุมหน้าฟ้าแคว้นปีศาจอัคคีไปครึ่งหนึ่ง สมาชิกเผ่าหลอมวิญญาณจ้องมองรูปปั้นบรรพชนอย่างตกตะลึง ไม่รู้ว่าใครตอบสนองเป็นคนแรกแต่หลายคนคุกเข่าลงบนพื้นทันที จากนั้นสมาชิกเผ่าหลอมวิญญาณทั้งหมดก็คุกเข่าลงด้วยสายตาตื่นเต้น วิญญาณบรรพชนสำแดงเดชวิญญาณบรรพชนสำแดงเดชเสียงร้องแพร่กระจายดังกึกก้องไปทั่วเมือง โฮหยางหัวมองด้วยความไม่เชื่อและพลางมองฉือซาน ตอนนี้ฉือซานสั่นสถานมองขึ้นไปบนท้องฟ้าด้วยความรู้สึกเลือนลาง บรรพชนกลับมาแล้ว โอหยางหัวสูดหายใจลึกแววตาปิติยินดีเขาเคารพหวังหลินจากก้นบึ้งหัวใจ แต่ยิ่งกว่าเคารพยังมีความหวาดกลัวด้วยถึงแม้เผ่าหลอมวิญญาณจะเติบโตอย่างต่อเนื่อง เขาก็ยังไม่กล้าทรยศเลย หวังหลินดวงตาส่องสว่างเจิดจ้าและเผยแสงประหลาด เขาเห็นเผ่าหลอมวิญญาณด้วยสัมผัสวินของตนเองและพบว่ามันขยายออกไปมหาศาล นี่ไม่สำคัญสิ่งที่ทำให้เขารู้สึกไม่เชื่อก็คือพลังลึกลับที่เพิ่งผสานเข้ากับสัมผัสวิญญาณของเขานั่น หวังหลินบ่มเพาะมามากกว่าพันปีและเผชิญกับพลังหลายรูปแบบแตกต่างกันแต่เขาไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อน หวังหลินบอกไม่ได้ว่ามันเป็นความรู้สึกแบบไหนแต่วินาทีที่พลังลึกลับนั่นผสานเข้ากับเขา หวังหลินสัมผัสถึงรูปภาพนับไม่ถ้วนกระพริบผ่านความคิด มันคือรูปภาพทุกรูปที่มีการสักการะรูปปั้นเผาหลอมวิญญาณโดยไม่มีข้อยกเว้น ทุกคนเต็มไปด้วยความคลั่งไคล้เหนือจินตนาการราวกับตราบใดที่รูปปั้นมีคำสั่ง ไม่ว่าจะจ่ายอะไรหรือต้องสูญเสียชีวิตพวกเขาก็จะไม่มีวันเสียใจ ความบ้าดีเดือดแบบนี้เคลื่อนเข้าหาหวังหลิน การสักการะของสมาชิกเผ่าหลายล้านคนต่อรูปปั้นหินในช่วงเวลาหลายร้อยปีได้สร้างพลังประหลาด ที่แม้แต่หวังหลินก็ไม่เข้าใจ หวังหลินขบคิดพลันก้าวเท้าและหายตัวไปปรากฏตัวอีกครั้งเหนือเมืองหลวงของแคว้นปีศาจอัคคี พอยืนอยู่ที่นี่เขาจึงเห็นฉากเหตุการณ์ของคนหลายล้านกำลังคุกเข่า การพูดคุยของคนหลายล้านอาจจะทำให้เกิดเสียงดูไม่มากแต่เขาเห็นทะเลผู้คนมากมายบนพื้นดิน พร้อมกับผืนธงปักอยู่ทุกที่พัดกระพือในสายลมพร้อมทั้งเสียงกรีดร้องของดวงวิญญาณเต็มไปทั่วโลก เมื่อหวังหลินปรากฏตัวดวงวิญญาณทั้งหมดกรีดร้องเสียงแหลมราวกับเผชิญหน้านายเหนือหัวที่แท้จริง ร่างโอหยางหัวสั่นเทาและเผยความตื่นเต้นที่ไม่มีมานานหลายร้อยปีเขาจ้องมองหวังหลินอย่างว่างเปล่า และเอ่ยขึ้นโอหยางหัวขอคารวะท่านบรรพชนยินดีต้อนรับการกลับมาของท่าน หลังเขาเอ่ยออกมาบางคนมองขึ้นไปและเห็นหวังหลินทันทีทุกคนที่เห็นหวังหลินรู้สึกวิงเวียน พวกเขาจดจำคนผู้นี้ได้โดยไม่ต้องสงสัยเนื่องจากเป็นคนที่สักการะมานานหลายร้อยปี บรรพชนของตนเองหวังหลิน ทั้งหมดก็เพื่อสลักหวังหลินไว้ในใจ ท่านบรรพชน เป็นบรรพชนจริงๆบรรพชนกลับมาแล้วบรรพชนไม่ได้ทอดทิ้งเราบรรพชนกลับมา เสียงตะโกนประหลาดใจปนความบ้าคลั่งค่อยๆดังสนั่นดุจสายฟ้าผู้คนหลายล้านตื่นเต้นพร้อมกับ เสียงตะโกนถึงกับทำให้พื้นดินสั่นสะเทือนแม้แต่ก้อนเมฆยังล่าถอย ยินดีต้อนรับท่านบรรพชน ไม่รู้ว่าใครพูดเป็นคนแรกแต่หลังจากนั้นสมาชิกเผ่าหลายล้านก็ร้องตะโกนออกมาพร้อมกัน แม้กระทั่งหูหวังหลินยังอื้ออึงถึงจะมีความคิดแข็งแกร่งก็อดไม่ได้ที่จะตกตะลึง เขามองเห็นควันสีขาวโผล่ออกมาจากผู้คนและเข้าไปในรูปปั้นหินใจกลางเมืองหลวง รูปปั้นหินดูดซับไว้ทั้งหมดกลายเป็นความรู้สึกชั่วร้ายและลื่นไหล สายตาสมาชิกเผ่าทุกคนมองหวังหลินด้วยความตื่นเต้นและตกตะลึง ชือซานพุ่งผ่านฝูงชนและคุกเข่าเบื้องหน้าหวังหลิน แม้ร่างกายจะสั่นเทาแต่เอ่ยดังสุดเสียงในรอบหลายร้อยปี ชือซานยินดีต้อนรับการกลับมาของท่านบรรพชน คำพูดของชือซานจุดประตูความศรัทธาของสมาชิกเผ่านับไม่ถ้วน ควันสีขาวลอยออกมาจากทุกคนและเข้าสู่รูปปั้นหินสีดำ ธงวิญญาณเริ่มโบกสะบัดราวกับทะเลทมินปรากฏ ดวงวิญญาณลอยออกมาจากธงและห่อหุ้มแคว้นปีศาจอัคคีไว้ในสายหมอกสีดำ จำนวนดวงวิญญาณนั้นเหนือเกินจินตนาการไปไกล หวังหลินมองผู้คนของเผ่าหลอมวิญญาณและพบว่าบางคนดูคุ้นตา แม้จะจำชื่อไม่ได้แต่ก็เห็นได้ชัดว่าพวกเขาคือผู้อาวุโสที่อยู่แถวนั้นตอนที่หวังหลินอยู่ที่นี่ครั้งล่าสุด ข้ากลับมาแล้วน้ำเสียงหวังหลินแพร่กระจายออกไปจากท้องฟ้าและตกเข้าสู่หูทุกคน แม้จะเป็นเพียงคำพูดง่ายๆสามคำทว่าสามคำนี้ดุจสายฟ้าตกลงมาจากฟากฟ้า ทุกคนภายในเผ่าหลอมวิญญาณส่งเสียงกู่ร้อง หวังหลินค่อยๆร่อนลงมาบนกำแพงเมืองของแคว้นปีศาจอัคคี เขากลับมาที่นี่อีกครั้งแล้วหลังจากผ่านไปหลายร้อยปี ตอนที่ 1000 รูปปั้นประหลาดสีดำ การกลับมาของหวังหลินทำให้สมาชิกเผ่าหลอมวิญญาณคลุ้มคลั่งขึ้นมา แคว้นปีศาจอัคคีถูกหวังหลินเปลี่ยนชื่อไปเป็นสำนักหลอมวิญญาณ สำนักหลอมวิญญาณมีศิษย์หลายล้านคน หากต้องนับดวงวิญญาณทั้งหมดที่เหล่าศิษย์เก็บรวบรวมมาคงมีจำนวนมากมายมหาศาล ต้องกล่าวได้ว่าสำนักหลอมวิญญาณไม่ได้ไปกว่าแคว้นเซียนระดับ7เลย หวังหลินมองไปยังท้องฟ้าและเอ่ยพึมพำ อาจารย์ตุ้นเทียนสิเติมเต็มๆคำสัญญาของท่านเมื่อตอนนั้นได้แล้ว แม้การฝึกฝนของศิษย์สำนักหลอมวิญญาณหลายล้านคนไม่ได้สมบูรณ์แบบ เมื่อเขากลับมาตอนนี้จึงนำการฝึกแบบที่สมบูรณ์ออกมาโดยไม่ลังเล แน่นอนว่าจุดอ่อนที่เขาทิ้งไว้ก็ซึ่งสามารถริบดวงวิญญาณได้ตลอดเวลาไม่ได้มีเปลี่ยนไปไหน เมื่อวิธีการฝึกฝนของสำนักหลอมวิญญาณถูกส่งต่อไปถึงเหล่าศิษย์ทั้งหมดเข้าสู่การฝึกฝนอย่างบ้าคลั่ง นอกจากนี้หวังหลินยังทิ้งเคล็ดหลอมเทพเก้าโคจรฉบับคัดลอกจากศิษย์พี่สี่แห่งกองกำลังสีม่วงเอาไว้ด้วย ซึ่งมันกลายเป็นวิชาต้องห้ามสำหรับสำนักหลอมวิญญาณ หากเคล็ดหลอมเทพเก้าโจรถูกฝึกฝนอย่างสุดโต่งมันจะทรงพลังมหาศาล แม้จะไร้ประโยชน์สำหรับหวังหลินแต่มันเป็นเหมือนวิชาเทพสำหรับเหล่าศิษย์สำนักหลอมวิญญาณได้ทีเดียว อีกทั้งหวังหลินเกิดการตัดสินใจครั้งใหญ่เขาวางกฎเกณฑ์จำนวนมากลงไปจากนั้นเข้าสู่อารามสมบัติ ซึ่งปกคลุมไปด้วยเหล่าดวงวิญญาณนับไม่ถ้วน อารามสมบัตินี้ถูกหวังหลินผนึกไว้ในร่างกายเขาสามารถเข้าไปได้ง่ายๆเพียงแค่คิด จึงไม่จำเป็นต้องนำมันออกมาตั้งแต่ที่ได้มาเขาก็ใช้มันอยู่ครั้งเดียวเท่านั้น ตอนนั้นก่อนจะมาที่นี่เขาได้วางกฎเกณฑ์จำนวนมากบนดาววิญญาณวารีและเปิดมันออกมา ยกของทั้งหมดให้ซือถูหนาน พอวันนี้หวังหลินยังจำคงสีหน้าตกตะลึงของซือถูหนานได้ตอนที่เขารู้ว่าอารามสมบัติคืออะไร มันคือตัวแทนในดินแดนสวรรค์ สีหน้าท่าทางแบบนี้หาได้ยากจากซือถูหนาน ซือถูหนานดวงตาเปล่งประกายแม้แต่ตอนกลางคืนก็ยังเปล่งดุจดวงอาทิตย์ในใจเกิดความตื่นเต้น วิชาเทพแบ่งออกเป็นระดับต่ำกลางและสูง มีวิชาเทพชั้นยอดอยู่ด้วยแต่ถึงแม้จะเป็นวิชาเทพระดับต่ำแบบครบถ้วนก็ยังทำให้เกิดภัยพิบัติได้ ส่วนใหญ่วิชาเทพที่แพร่หลายคือวิชาเทพที่ไม่สมบูรณ์ ซึ่งวิชาที่สืบทอดมาจากวิชาเทพไม่สมบูรณ์ก็จะอ่อนแอกว่าของจริงไปอีก มีเพียงเซียนที่แข็งแกร่งทรงพลังเท่านั้นถึงจะมีคุณสมบัติพอจะได้รับวิชาเทพสมบูรณ์อย่างไรเสียวิชาเทพที่สมบูรณ์ก็ยังหายากเกินไป คงไม่ต้องพูดถึงวิชาเทพระดับกลางหรือระดับสูงที่สมบูรณ์ พวกนั้นเพียงพอทำให้เซียนคนใดก็ตามบ้าคลั่งได้แล้วแม้กระทั่งเซียนขั้นทลายสวรรค์ก็ยังตกตะลึง หากพบว่าอารามขั้นสูงสุดมีวิชาเทพที่จักรพรรดิเทพป่ายฟ้านทิ้งไว้คงบ้าคลั่งหนักกว่าเดิม นอกจากนี้อารามสมบัติได้เก็บรักษาวิชาเทพส่วนใหญ่ของอารามเทพอัศนีเอาไว้อีก ยิ่งไปกว่านั้นในชั้นสุดท้ายนอกจากวิชาของจักรพรรดิเทพป่ายฟ้านแล้วยังมีวิชาของเหล่าขุนนางเทพด้วย ซึ่งถือเป็นมหาสมบัติของเซียนขั้นทลายสวรรค์ หากเซียนขั้นทลายสวรรค์เป็นเช่นนี้คงไม่จำเป็นต้องเอ่ยถึงเซียนขั้นส่องสวรรค์และชำระสวรรค์เลย เรื่องพวกนี้จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมหวังหลินถึงได้ระมัดระวังอารามสมบัตินัก ซือถูหนานได้ผลประโยชน์ใหญ่หลวงข้างในอารามสมบัติ แววตาปิติยินดีของซือถูหนานได้ทำให้หวังหลินรู้ว่าแม้ระดับบ่มเพาะของซือถูจะไม่พิมพ์ขึ้น แต่วิชาเทพที่เขาได้รับนั้นพร้อมกับพรสวรรค์จะทำให้ซือถูหนานกลายเป็นศัตรูอันน่ากลัวยิ่ง ระหว่างนั้นหวังหลินเลือกวิชาเทพระดับกลางที่เรียกกันว่ารวมวิญญาณ หลังจากทำความเข้าใจเขาก็ใช้มันแลกกับให้สามพี่น้องเฉินช่วยเหลือ ดวงตาแต่ละคนแดงฉานและยอมช่วยโดยไม่ลังเล หวังหลินยังค้นในอารามสมบัติและนำวิชาเทพระดับต่ำออกมา4วิชา การบ่มเพาะของศิษย์สำนักหลอมวิญญาณในปัจจุบันตกอยู่ในสภาวะผิดปกติ พวกเขาควบคุมวิญญาณจำนวนมากและการฝึกฝนก็พึ่งอยู่กับธงวิญญาณ ซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไมหวังหลินถึงได้เลือกวิชาทั้งหมดที่เกี่ยวกับวิญญาณออกมา อย่างไรก็ตามวิชาเทพก็ไม่ใช่สิ่งที่พวกเขาจะฝึกฝนได้ หวังหลินเรียนรู้พื้นฐานของวิชาเหล่านั้นก่อนจะแบ่งออกเป็นวิชาต้องห้ามหลายวิชาเพื่อส่งต่อไป ส่วนโอหยางฮัวหวังหลินก็ไม่ขี้เหนียวเขานำวิชาเทพระดับต่ำชิ้นสมบูรณ์ซึ่งเรียกกันว่า หลอมวิญญาณเทวมอบให้แก่โอหยางฮัวเป็นรางวัลที่เขาทำงานหนักมาตลอดหลายร้อยปี ไม่ใช่ว่าหวังหลินไม่อยากให้วิชาเทพระดับกลางแต่การบ่มเพาะของโอหยางฮัวผิดปกติเกินไป หากเขาใช้ธงวิญญาณทั้งหมด 99 ผืนเขาสามารถต่อสู้กับเซียนขั้นเทวได้ แต่เมื่อไร้ธงระดับบ่มเพาะก็จะเหมือนดิ่งลงเหว วิชาหลอมวิญญาณเทวนั้นยากยิ่งที่จะให้โอหยางฮัวฝึกฝนอยู่แล้ว นอกจากนี้มันก็ยังเป็นวิชาเทพฉบับสมบูรณ์ ส่วนชือซานหวังหลินก็ไม่เว้นเขาเข้าไปในถ้ำเทพเพื่อหาเล่ยจีและกลับมาพร้อมกับโลหิตชือซาน ชือซานชุ่มอยู่ในเลือดเผ่ามารยักย้ายสายเลือดราชวงศ์ของเล่ยจี ทำให้ร่างกายผ่านการเปลี่ยนแปลงขนาดใหญ่ในช่วงเวลาอันสั้น แม้ความเจ็บปวดที่ได้รับจะไม่ใช่สิ่งที่คนธรรมดาจะทนไหวชือซานก็ทนมันได้หมด ท้ายที่สุดหวังหลินลังเลเล็กน้อยพลางหยดโลหิตสายเลือดเทพโบราณของตนเองลงระหว่างคิ้วของชือซานวินาทีนั้นร่างชือซานสั่นสะท้านรุนแรง แม้จะมีความอดทนแข็งแกร่งก็ไม่สามารถทนรับต่อความเจ็บปวดได้ราวกับมันกำลังกลืนกินร่างเขา หลังจากจบเรื่องทั้งหมดนี้ชือซานจึงได้เกิดใหม่ผ่านความเจ็บปวดกลิ่นอายดุจเทพปีศาจซึมออกมา พลังร่างกายล้วนๆแข็งแกร่งพอจะสู้กับเซียนขั้นเทวระดับปลายสูงสุดได้ และเขาก็เต็มไปด้วยศักยภาพเหนือขีดจำกัด แค่นี้นับว่าไม่พอ ดังนั้นหวังหลินจึงนำสมบัติออกมาจำนวนมากและหลอมเข้าไป ผสานเข้าใส่ร่างฉือซานเหมือนการหลอมองครักษ์เทพแต่ไม่ได้ทำให้วิญญาณฉือซานได้รับความเสียหาย ฉือซานทนรับความเจ็บปวดพร้อมกับยึดมั่นต่อหวังหลินด้วยความภักดี หลังจากสมบัติมากมายถูกผสานเข้าไปเขาก็มีร่างกายเสี้ยวหนึ่งเป็นองครักษ์เทพ สามารถทนรับการโจมตีของเซียนขั้นมายาหยินได้ทั้งยังมีสติและแตกต่างจากองครักษ์เทพอย่างสิ้นเชิง นอกจากนี้หวังหลินก็ไม่อยากหลอมฉือซานให้กลายเป็นองครักษ์เทพ หวังหลินมีความรู้สึกต่อฉือซานมากมายนักโดยพื้นฐานแล้วเขาเฝ้ามองฉือซานเติบโตขึ้น ในใจหวังหลินนั้นเขามีศิษย์อยู่สองคนศิษย์ที่แก่กว่าคือฉือซานและอีกคนคือเซี่ยฉิงที่อยู่ในดาราจักรทุกชั้นฟ้า หวังหลินไม่ขี้เหนียวต่อศิษย์ตนเองโดยเฉพาะคนที่ภักดีด้วยแล้ว สุดท้ายเขาจึงเลือกวิชาเทพระดับกลางที่มีชื่อว่าวิญญาณเทพแบ่งมันเป็น3ส่วนและส่งต่อให้แก่ฉือซาน ตราบใดที่ฉือซานสามารถฝึกฝน3ส่วนนี้ได้อย่างสมบูรณ์เขาก็สามารถฝึกฝนวิญญาณเทพได้อย่างแท้จริง นอกจากฉือซานและโอหยางฮัวยังมีผู้นำคนอื่นๆอีกหลายคนที่อนุญาตให้ฝึกฝนวิชาต้องห้ามได้ หวังหลินเตรียมวิชาพวกนี้เอาไว้แก่สำนักหลอมวิญญาณเป็นการเฉพาะ หวังหลินไม่ได้ยุ่งเรื่องในสำนักมากเกินไปให้พวกเขาพัฒนาด้วยตัวเอง หลังจากสั่งสอนวิชาให้แล้วหวังหลินก็นำสมบัติส่วนใหญ่ที่ได้รวบรวมมา และใช้พวกมันเป็นอารามสมบัติของสำนัก เขาให้โอหยางฮัวและพรรคพวกมอบสมบัติเหล่านั้นแก่ศิษย์ที่มีส่วนร่วมและช่วยเหลือสำนัก หมดเรื่องพวกนี้หวังหลินก็เติมเต็มความต้องการตนเองได้เสร็จเรียบร้อย จากนั้นมาถึงเบื้องหน้ารูปปั้นหินโดยไม่ยอมให้คนอื่นติดตามมา รูปปั้นหินสีดำนี้ย้ายมาที่หุบเขาด้านหลังอารามเรียบร้อยแล้ว หวังหลินไม่ค่อยคุ้นเคยกับที่นี่เนื่องจากมาเพียงครั้งเดียว เพื่อปลดปล่อยปีศาจโบราณเป้ยหลัวกลืนกินวิญญาณปีศาจโบราณอีกตน หุบเขาไม่ได้เปลี่ยนไปเลยและยังเหมือนเดิมเท่าหลายร้อยปีก่อน การยืนอยู่ที่นี่ทำให้หวังหลินนึกถึงอดีตจากหลายร้อยปีก่อน อย่างไรก็ตามรูปปั้นนั้นเดิมทีกักเก็บวิญญาณปีศาจโบราณ ตอนนี้ถูกแทนที่ด้วยรูปปั้นสีดำซึ่งสลักเป็นรูปหวังหลินเอาไว้ ยิ่งมอบรูปปั้นหวังหลินก็เกิดภาพมายาว่ารูปปั้นกำลังมองเขาราวกับมันมีชีวิต ทำไมมันถึงเป็นแบบนี้หวังหลินดวงตาส่องสว่าง เขาถามฉือซานและรู้ว่ามันเป็นเพียงรูปปั้นหินที่สลักเป็นรูปหวังหลินจากความทรงจำของแต่ละคนเอาไว้ แรกเริ่มเดิมทีมีเพียงคนที่รู้จักหวังหลินเท่านั้นจึงพอจะบอกได้ว่ามันเป็นเขาไม่มีใครคนอื่นจะจดจำเขาได้ อีกทั้งพวกเขาก็ไม่ใช่ช่างแกะสลัก รูปปั้นหินไม่ละเอียดนักฉือซานและโอหยางฮัวไม่อาจทำอะไรมากได้ พวกเขาอยากทำให้ภาพบรรพชนเป็นที่จดจำไว้ในใจให้รูปปั้นกลายเป็นตัวตนเหมือนรูปปั้นปีศาจโบราณ ในเหล่าแคว้นปีศาจ อย่างไรก็ตามเรื่องประหลาดก็คือขณะที่เวลาผ่านไปและเผ่าหลอมวิญญาณเติบโตขึ้น รูปปั้นเรียบเนียนขึ้นจากการที่มีคนจำนวนมากให้ความเคารพบูชามันทุกวัน สิ่งที่ให้ฉือซานและพรรคพวกประหลาดใจก็คือไม่เพียงแต่มันจะไม่มีผิวขรุขระอีกแล้ว มันยิ่งเรียบเนียนและเริ่มการเปลี่ยนแปลงอย่างช้าๆผ่านไปหลายร้อยปีรูปปั้นก็เริ่มเปลี่ยนจนดูเหมือนเป็นหวังหลินจริงๆแม้กระทั่งกลิ่นอายโบราณจากการมีชีวิตมามากกว่าพันปีก็ยังรู้สึกได้ ชื้อซานและคนอื่นๆงุนงงสงสัยกับเรื่องนี้พวกเขาเพียงแต่บอกว่ามันคือวิญญาณของบรรพชน รูปปั้นหินนี้ทำให้หวังหลินอยากรู้อยากเห็นมีไม่กี่อย่างที่ทำให้หวังหลินเป็นแบบนี้ อีกทั้งรูปปั้นหินก็ประหลาดเกินไป หวังหลินเดินเข้าหารูปปั้นพลางขมวดคิ้วมองมันและสีหน้าพลันเปลี่ยนไป ความรู้สึกว่ารูปปั้นกลับมองกลับมาที่เขายิ่งชัดเจนอยู่ทุกขณะ รอบด้านไม่ได้เงียบสงัดเสียงอึกทึกครึกโครมดังออกมาจากสำนักหลอมวิญญาณไกลๆแต่สำหรับหวังหลินทั้งโลกนี้เงียบมากราวกับมีเพียงเขาและรูปปั้นเท่านั้น ในแววตาหวังหลินเกิดแสงกระพริบเย็นเยียบจากนั้นฝ่ามือทำเป็นรูปกระบี่ ประทับลงระหว่างคิ้วของรูปปั้นอย่างช้าๆ 1. อารามสมบัติคือตำหนักของสสมที่สามารถเข้าไปเอาวิชาเทพมาได้ หวังหลินได้มันมาจากอารามเทพอัศนีตอนที่กำลังกลับ